สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะครับผมก็จะมานำเสนอหนังสือน่าอ่านนะครับผมสำหรับสายกักตัวอยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนนะฮะก็จะมารีวิวหนังสือเป็นประเภทวรรณกรรมแล้วก็นิยายสำหรับคนชอบอ่านหนังสือนะครับแล้วก็คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรผมย่อผมย่อยแล้วก็สรุปให้เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดนี่วางอยู่ด้านหน้าเรานะครับนี่ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าทั้งหมดเป็นนิยายแล้วก็เป็นวรรณกรรมนะฮะที่สอดแทรกแนวคิดต่างๆนะครับผมทั้งหมดห้าเรื่องห้าเล่มด้วยกันนะครับผมก็จะเริ่มไปทีละเล่มแล้วกันนะฮะเล่มที่หนึ่งเนี่ย คือเล่มนี้ เล่มนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอ่าเขาเรียกว่าเป็นวรรณกรรมระดับโลกนะเล่มนี้นะฮะเจ้าชายน้อยเนี่ยคนที่อ่านนี่โอ้โหก็ต้องแบบว่ามีแนวคิดในเชิงปรัชญานะฮะแล้วก็ได้มุมมองแนวคิดต่างๆมากมายนะครับผมจะเป็นเรื่องของเจ้าชายน้อยที่อยู่บนดวงดาวหนึ่งแล้วก็เดินทางไปที่ดาวต่างๆก็จะไปพบไปเจอกับผู้คนไปเจอต่างๆเนี่ยแล้วก็ถามมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า อ่านแต่ละครั้งเนี่ยไม่เหมือนเดิมคือได้แนวคิดใหม่ๆเนี่ยเข้ามาตลอดนะครับการอ่านครั้งที่หนึ่งก็ได้แนวคิดอีกแบบหนึ่งการอ่านซ้ำครั้งที่สองก็ได้แนวคิดอีกแบบหนึ่งนะครับผมสิ่งที่สำคัญในชีวิตเราเนี่ยสายตาเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในการมองเห็น สิ่งสำคัญเนี่ยไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาอาจจะมองเห็นได้ด้วยอะไรบางอย่างด้วยหัวใจด้วยเหตุผลด้วยความคิด ก็หนังสือพยายามบอกไว้อย่างนั้นแล้วก็บางทีอ่านแล้วเนี่ยก็มีประโยคที่เขาเรียกว่าแทงใจดำนะอ่านแล้วก็โอ้โหรู้สึกว่าเออเหมือนคนที่นั่งรถไฟไปเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรเป้าหมายเขาคืออะไรเขาก็ไปนั่งแล้วก็หมุนรอบตนเองอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆนะครับผมอ่านแล้วรู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยอ่อนโยนอ่าอ่อนโยนแล้วก็รู้สึกถึงอ่าภายในรู้สึกสงบอ่าสุขสงบจากภายในนะครับผมรู้สึกว่าเป็นวรรณกรรมที่แบบว่า เปลี่ยนชีวิตคนมาเยอะมากนะวรรณกรรมเรื่องเจ้าชายน้อยเนี่ยนะครับผมเล่มนี้นะนี่นี่ผมแนะนำเลยนะฮะเล็กๆอ่านง่ายนะครับผมผมอ่านตั้งแต่สมัยเรียนแล้วรู้สึกว่าชอบมากต้องซื้อเก็บไว้นะฮะเขามีแบบว่าสาวกเลยนะ เจ้าชายน้อยคนที่รักเจ้าชายน้อยจริงๆเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นคอลเลกชันสะสมเป็นพวงกุญแจเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะเป็นวรรณกรรมอีกเรื่องนึงที่อื้อหือผมรู้สึกว่า ตอบโจทย์มากนะฮะตอบโจทย์มากเลยอ่านแล้วเพลินมีความสุขสอดแทรกแนวคิด มุมมองอ่อนโยนแล้วก็จินตนาการนะครับมีเสียดสีสังคมเสียดสีอาชีพต่างๆเสียดสีวัยวัยบ้างนะครับผมก็ก็เพลินนะครับ เล่มแรกเล่มที่สอง ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณ นามิยะ โอ้โห เล่มนี้ก็ค่อนข้างหนานะ ต้องบอกก่อนนะครับ แต่ว่าอ่านแล้วนี่คือ ขนอะไรเอ่ย ร่องรอยนะครับ <laughs> เล่มนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างหนานะ แต่ว่าถ้าได้เปิดอ่าน หนึ่งหรือสองหน้าแล้วเนี่ย มันจะติดหล่ม แล้วก็อ่านยาวไปเพราะว่า สำนวนภาษาที่ใช้ในการเขียนเนี่ย คือไม่ธรรมดา มันทำให้เราแบบว่าอยากอ่านอยากรู้ไปเรื่อยๆ เป็นวรรณกรรมที่ กระตุ้นความอยากอ่ะ พูดง่ายๆ คนเขียนนี่ถือว่าเก่งมากนะครับ แล้วก็ไม่แปลกใจที่เป็น best seller สิบสอง ล้าน อ่า แล้วก็สร้างเป็นภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มโจรคนหนึ่งที่เขาไปลักขโมย แล้วก็เข้าไปในร้านขายของชำ แล้วก็มีจดหมาย ก็จะแบบเกิดการตอบโต้จดหมายกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีสอดแทรกแนวคิดต่างๆอยู่บ้าง แต่อ่านแล้วก็เพลินนะ อ่านแล้วก็เพลินรู้สึกว่า เปิดโลกอีกใบใหม่ของเรา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะอีกเล่มหนึ่งนะฮะ ที่ผมแนะนำสำหรับคนที่อยาก จะหาหนังสืออ่านช่วงที่อยู่บ้าน หนังสือเล่มนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ เล่มที่สาม เล่มนี้ เล่มนี้ เล่มที่สามนะครับ โลกของโซฟี่นะฮะ อันนี้ก็ค่อนข้างหนาเหมือนกัน ผมใช้เวลาอ่านเยอะเหมือนกันนะฮะ ตั้งแต่สมัยที่ยังทำงานประจำอยู่ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตมากๆ เพราะว่า อ่า เราจะเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจสังคม เพราะ เพราะว่าโลกของโซฟี่เนี่ยเป็นหนังสือในแนวปรัชญานะฮะ ถ้าเรา พอเราเข้าใจปรัชญา เข้าใจสังคมเนี่ย เราจะใช้ชีวิตแบบว่า คือเหมือนเรารู้ความหมาย ความหมายแล้วก็คุณค่าของชีวิตเนี่ย มันก็จะ มันไม่ฟิตคือมันไม่จำกัดอ่ะ มันจะไหลแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงระยะเวลาต่างๆ หนังสือเล่มนี้ เขาเรียกว่า ค่อนข้างที่จะอ่านยากหน่อย อ่า อ่านยากเพราะมันมีศัพท์ในเชิงปรัชญาอยู่ ศัพท์ในเชิง philosophy เนี่ยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ แต่อ่านแล้วสนุกนะฮะ ก็เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่รับจดหมายแล้วก็อ่านไปเรื่อยๆ ก็ สิ่งที่ชอบคือการสอดแทรก ยุคของแต่ละนักปรัชญาแต่ละยุค แล้วก็แนวคิดที่สำคัญนะฮะ หลังจากอ่านเล่มนี้จบผมเชื่อว่าโลกเราจะเปลี่ยนไป เราจะเข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจสังคมมากขึ้น แล้วเราก็จะมองหาอะไรบางอย่างที่ มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายกับชีวิตของเรานะฮะ เพราะ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยสำหรับผมคือเต็มนะ เต็มเลยแหละ อ่านคือแบบว่า อื้อหือ มีความสุขเนาะ ไม่ เหมือนเราเอาตัวเราอะเข้าไปในหนังสือ แล้วก็จินตนาการร่วมกับในหนังสือ ก็เลยทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะฮะ เพราะผู้เขียนเนี่ยเขาก็มีวัตถุประสงค์ แล้วก็มีความมุ่งหมายอยากให้เรารู้อะไรนะครับ แต่ว่าส่วนการตีความหรือว่าการแปลความของ แต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือเพิ่มเนี่ยเราจะได้สิ่งใหม่ๆเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับผม โลกของโซฟี่เล่มนี้ค่อนข้างหนา แต่ว่าอ่านแล้วคุ้มนะฮะ อ่านแล้วคุ้มอย่างแน่นอนนะ ผมแนะนำเลยว่า หนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะฮะ นั่งอ่านไปเรื่อยๆ ชิวๆนะฮะ เราจะเข้าใจชีวิตเข้าใจโลกมากขึ้นนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ผมรักมากแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของผมมาโดยตลอดนะเปลี่ยนบุคลิกเปลี่ยนวิธีคิดในหัวแล้วก็เปลี่ยนสิ่งต่างๆรอบตัวแทบทั้งหมดเลยนะครับหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่ากองทัพธรรม นะ ผมอ่านครั้งแรก หนังสือเล่มนี้นะอ่านครั้งแรกเนี่ยสมัยที่เรียนในชั้นม.ปลายด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยว่างมากไม่รู้จะทำอะไรก็จะไปห้องสมุดประชาชนแล้วก็ไปยืมหนังสือพวกนี้มาอ่านนะฮะอ่านก็นั่งอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีวรรณกรรมมีนิยายหลายเรื่องที่นั่งอ่านจนจบแล้วก็ การอ่านนิยายเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยเหมือนหลุดเข้าไปในโลกของนิยายโลกของวรรณกรรมพวกนี้แล้วทำให้เราค่อยๆซึมซับสิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยพยายามเขียนมีอารมณ์ร่วมแล้วก็ พูดง่ายกว่าจะอ่านจบแล้วดึงตัวเองออกมาในโลกของปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ซึมซับอะไรไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้อีกเล่มนึงกองทัพธรรมนี่กองทัพธรรมเป็นหนังสือเปลี่ยนชีวิตแล้วรักมากต้องบอกว่าผมรักหนังสือเล่มนี้มากนะครับเพราะว่าทำให้ผมเนี่ย เป็นคนใจเย็นแล้วก็สงบขึ้นแล้วก็รู้จัก อดทนแล้วก็ใช้ชีวิตที่เขาเรียกว่าเป็นหลักธรรมของศาสนาพุทธเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตนะฮะกองทัพธรรมเนี่ย จะกล่าวถึงสุรเสนะนะฮะก็ตัวเอกของเรื่องแล้วก็ดำเนินไปค้าขายกับพ่อของเขาระหว่างทางก็เจอเหตุการณ์ต่างๆก็มีการแก้ปัญหาแล้วก็พูดถึงสรรเสริญพระสารีบุตรเถระนะซึ่งเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเป็นหนังสือนิยายอิง ศาสนาพุทธนะครับผมแล้วก็แนวคิดที่ได้เนี่ยหลายๆอย่างผมยังเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่เลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นผ้าขี้ริ้วอ่ะผ้าขี้ริ้วเนี่ยเขาบอกว่า อ่าเป็นเป็นสิ่งที่อดทนที่สุดไม่พูดไม่บ่นเลย ต่อให้ถูกเช็ดถูกเหยียบถูกย่ำสิ่ง สกปรกโสมมถูกต่างๆเนี่ยผ้าขี้ริ้วก็ไม่เคยบ่นไม่เคยว่ายังทำหน้าที่เรื่อยๆ นะยังทำหน้าที่ได้แบบว่าสมบูรณ์ก็ เป็นแนวคิดที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะรวมถึง พระจันทร์หรือว่าดวงจันทร์ที่เราเห็นอยู่ที่บนท้องฟ้าเนี่ยปกติเนี่ยมันอ่ะเต็มดวงอยู่แล้วมันไม่ได้แหว่งเว้าตามที่เราแบบเห็นนะ มันเต็มมันมันจะเต็มดวงอยู่แล้วทีนี้เนี่ย เวลาเรามองไปช่วงคืนวันเพ็ญเนี่ยเราก็จะเห็นมันเต็มดวงถ้ามองอีกช่วงนึงเนี่ยเราก็จะเห็นมันไม่เต็มดวงมันก็จะเว้าแหว่งไปตาม การหมุนแล้วก็การบดบังของโลกเขาก็ตั้งคำถามว่าที่เรามองเห็นพระจันทร์ ที่มันไม่เต็มดวงเนี่ยมันเป็นความผิดของดวงจันทร์หรือว่าเป็นความผิดของดวงตาที่เรามองเห็น ก็จะเป็นคำถามในแนวปรัชญาที่ คือเราไม่ต้องการคำตอบพูดง่ายๆแค่ถามแล้วก็ไม่ต้องการแต่เรารู้ อะไรประมาณนี้มีอีกเยอะมากมีเยอะมากอ่านแล้วเนี่ยมีบทซึ้งก็คือซึ้งก็คือร้องไห้เลยแหละนะฮะมีบทสนุกก็คือสนุกนะฮะก็แล้วแต่อารมณ์ที่ผู้เขียนพาเราไปแล้วก็หลุดเข้าไปเลยใน วรรณกรรมเรื่องนี้นะฮะชอบมากนี่ผม ต้องบอกว่าผมทำผมซื้อมาเล่มแรกในไปยืมห้องสมุดมาเนี่ยแล้วมันหายไปละอันนี้ผมไปตามหากว่าจะได้มานะฮะแล้วก็ห่อไว้อย่างดีเลยเพราะว่าเป็นหนังสือที่รักมาก เปลี่ยนวิธีคิดอ่ะทำให้ผม เหมือนที่แจ้งคือว่าเราจะใจเย็นขึ้นแล้วก็มองโลกมองผู้คนมองสังคมด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับผม เล่มนี้นะ เล่มสุดท้ายนะครับผมเล่มสุดท้ายนี่ก็ ไม่ขอพูดอะไรมากแล้วกันนะฮะหนึ่งเก้าแปดสี่อันนี้จะเป็นวรรณกรรมระดับโลกที่ อิงการเมืองหน่อยอ่าอิงการเมืองหน่อยเผด็จการเสรีนิยมประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้แหละการใส่ร้ายป้ายสี พี่เบิ้มเรานะฮะพี่เบิ้มคือตัวละครอย่างนี้นะครับผมก็เป็นหนังสือที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าโลกของการเมืองการปกครองก็จะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่น่าศึกษาน่าค้นหานะครับผมก็ใช้เวลาว่างโดยการอ่านเล่มนี้ผมไม่ขอเจาะรายละเอียดมากเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปแตะการเมืองเข้า มันจะไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการเมืองปัจจุบันที่รัฐบาลทหาร ปกครองอยู่นะครับผมเอาเป็นว่าก็สายการเมืองการปกครองเล่มนี้เนี่ยตอบโจทย์มากอ่านแล้วก็จะได้แนวคิดมุมมองการล้างสมองอะไรต่างๆเนี่ยก็เยอะนะครับผมเอาเป็นว่า ห้าเล่มนี้อ่านวรรณกรรมห้าเล่มนี้นะครับผมที่ผมนำมา รีวิวแล้วก็แนะนำเนี่ย ถ้าถามผมว่าเอาเล่มไหนก่อนอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านเลยนะฮะก็แนะนำเรื่องเจ้าชายน้อยก่อนนะครับผมเจ้าชายน้อยก็ จะมันจะเล็กสั้นๆแต่ว่าข้างในนี่คือไม่เล็กด้วยนะอ่านซ้ำได้เป็นสิบรอบเราก็จะได้เข้าใจชีวิตเป็นสิบรอบเหมือนกันแล้วก็เข้าใจระบบเข้าใจมุมมองแล้วก็โลกจินตนาการ รวมถึงปรัชญาคือมันสอดแทรกทุกอย่างเลยหนังสือเล่มนี้คือตอบโจทย์มากนะเราจะเราจะได้อะไรที่เป็นแนวคิดอีกอันนึงที่ ที่เราเฉพาะเราอ่ะที่รู้นะฮะเนี่ยเจ้าชายน้อยแล้วก็เล่มไหนอ่ะเล่มที่สองถ้าคนไม่เคยอ่านเลยเล่มนี้คือเจ้าชายน้อยเล่มแรกแล้วเล่มที่สองล่ะคือเล่มไหน เอาเอาเอาเขาเรียกว่า เอาอ่านแบบง่ายๆแล้วกันเนาะเล่มที่สองก็จะเป็นปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ คือผมอ่านเนี่ยผมจะชอบเขาเรียกว่าขีดเส้นไว้ตลอดเลยนะฮะก็จะขีดถึงเขาเรียกว่าแนวคิดต่างๆเนี่ยไว้ตลอดนะฮะถ้าเราไม่ทำตามความฝันนะ สักวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะความฝันอาจจะหมดอายุนะฮะ นี่สิบสองล้านเล่มไม่ธรรมดานะครับเล่มที่สามอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านนะครับ ก็จะเป็นโลกโลกของสวีก็อ่านยากอยู่นะ อันนี้ดีกว่ากองทัพธรรม กองทัพธรรมก็จะอ่านง่ายหน่อยหายากแล้วนะ บอกก่อนว่าหายากแล้วนะฮะหนังสือนิยายตรงเนี้ย อ่ะสุชีพบุญญานุภาพเนี่ยนอกจากเขียนกองทัพธรรมแล้วที่เป็นนิยายอิงศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็ยังเขียนหนังสือพวกอ่าลุ่มแม่น้ำ อ่าอะไรนะเชิงผ่าหิเชิงป่าหิมพานต์ ลุ่มแม่น้ำมันธนา คือมีนิยายอิงศาสนาพุทธเนี่ยเยอะมากก็เลยบ่งบอกว่าผู้เขียนเนี่ยน่าจะบวชเรียนหรือว่าศึกษาในเรื่องของปรัชญาศาสนาพุทธที่ เขาเรียกว่า แตกฉานเลยแหละนะถึงได้เขียนนิยายอิงหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาได้หลายเล่มแต่เล่มนี้คือผมอ่านจบละก็แนะนำถ้าคนอยากอ่านสั้นๆก็จะอ่าน อาจจะลองอ่านพวกเชิงป่าหิมพานต์ก็ได้นะครับผมก็ก็จะเป็นคล้ายๆกันก็มีตัวละครที่มันต่างกันแล้วก็แนวคิดของหลักธรรมที่ต่างกันนะนี่เล่มเล่มนี้อาจจะหายากหน่อยแต่ผมเชื่อว่าอ่านแล้วเนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็คุ้มอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็เล่ม ที่แนะนำอีกลำดับที่อันนี้เรียงให้ <laughs> อันดับหนึ่งก็จะเป็นเจ้าชายน้อยอันดับสองก็จะเป็นร้านขายของชำอันดับสามก็จะเป็นกองทัพธรรมอันดับสี่ก็จะเป็นโลกของโซฟี่เล่มนี้นะฮะแล้วก็อ่านยากหน่อยนึงใช้เวลาก็จะเป็นหนึ่งเก้าแปดสี่นะครับผม อ่ะประมาณนี้ห้าเล่มอ่ะห้าเล่มนะครับวันนี้อยู่บ้านแล้วก็มาแนะนำหนังสือน่าอ่านกันทุกเล่มผมอ่านจบหมดแล้วนะครับอ่านจบหมดแล้ว แต่ถ้าถามความชอบส่วนตัวถามความชอบเลยก็คือกองทัพธรรมเล่มที่หนึ่งนะครับ กองทัพธรรมเล่มที่หนึ่งโลกของโซฟี่เล่มที่สองนะครับผมเจ้าชายน้อยเล่มที่สามร้านขายของชำเล่มที่สี่แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดสี่เล่มที่ห้านะฮะ ก็ประมาณนี้นี่นี่ ห้าเล่ม อันนี้ก็จะเป็นนิยายสำหรับคนที่อยู่บ้านแล้วก็กักตัวนะฮะ ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนถ้าอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะก็อ่านหนังสือนิยายห้าเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตอย่างแน่นอนผมเชื่อว่า อ่านิยายห้าเล่มนี้ที่ผมแนะนำเลือกมาให้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตแล้วก็เปลี่ยนมุมมองวิสัยทัศน์ แล้วก็ทัศนคตินะเราจะมีความคิดที่แตกต่างแล้วก็ทำให้เราเนี่ย เข้าใจอะไรหลายอย่างในสังคมมากขึ้นนะครับมีโอกาสก็ลองไปหาอ่านดูนะครับ ก็ <laughs> น่าจะหายากหลายเล่มอยู่นะฮะ วันนี้ก็มาแนะนำหนังสือน่าอ่านนะครับผมช่วงนี้ก็เราก็อยู่บ้านกันนะช่วงที่เขาเรียกว่ากักตัวช่วงโรคระบาดช่วงสภาวะแวดล้อมที่เขาเรียกว่า เสี่ยงต่อการเสียชีวิตเราก็จะอยู่ที่บ้านกันทำกับข้าวกินอ่านหนังสือแล้วก็ทำงานอดิเรกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้หยุดยังออกไปทำงานอยู่ก็ดูแลตัวเองนะครับผมปิดแมสพกเจลทามือแล้วก็อยู่ห่างจากอยู่ห่างไกลจากคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าลืมอ่านหนังสือกันมากๆเพื่อเราจะได้ เติมเต็มจิตวิญญาณของเราแล้วก็เปิดโลกใบใหม่ที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ